กินอะไรพาคิน
ชีส
คิดอะไรอ่ะ
อืม
ขนมเหรอ
ขนมชีส
ไม่เห็นเลย
นี่
ไม่หนูก็เอามาขยับมาเข้ามาเออ
นี่นี่นี่
อร่อยไหมเนี่ย
หวานกรอบด้วย
มันมันมีกี่รส
มีสองรสคือรส
มันมีอะไรบ้าง
รสชีสกับรสเอฟเอ้ยไม่ใช่รสชีสกับรสช็อกโกแลต
ไม่อันนั้นเป็นกระปุก
อัน
ใช่
เอ้า
เอ้า
แล้วอันไหนอร่อย อันนี้กับอันนั้นอะ
หนูยังไม่เคยชิมรสนั้น
อันนี้กับอันนั้นนี่แหละอะไร
อ้าวน้องคินลองชิมแล้วเหรอน้องคินลองกินกินรสช็อกโกแลตแล้วเหรอ
อืมก็ว่าก็
อันนี้มันจะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอกิน
แปรงฟันแล้วยังนะ
ไปนิดนึงอืมขนมมื้อนี้จะออกไปทางเค็มนิดนึง
แล้วมากดของกินทำไม
แล้ว ตามไปด้วยกลิ่นชีส
แล้วก็หวาน
มันมีกลิ่นชีสเยอะไหม
เยอะอยู่
แม่ไม่ชอบกลิ่นแบบนี้แม่ว่ามันเหม็น
หนูคิดว่าหนูก็ไม่ชอบเนี่ย
อืมชอบหมดแหละ
มันจะ แบบนี้ เขาโรยผงชีสโคตรเข้มเลย
ไม่คิดว่าไม่ชอบกินแต่ชอบกิน
เอา
อืม
อะไร ไม่ชอบกินแต่ชอบกินคืออะไร
ไม่
อืม
ไม่ชอบกิน
อ๋อ ไม่ชอบกลิ่น
อืม
แต่ชอบกิน
อือฮึ
อย่าโยนมันจะโดน
ชิม
มดขึ้นนะนี่ กินแล้วเอาไม้กวาดมากวาดออกนะ
ครับ
กินแล้วไปล้างมือแปรงฟันด้วยนะพากิน
พรุ่งนี้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอะไร
มาเทนี้กินใส่ด้วย
เอาไหนพ่อบอกว่ามันหมดแสดงว่าพ่อโกหกใช่ไหม
ใช่สงสัยพ่อลืม เมื่อวานเราก็ซื้อมาเมื่อวานก่อนทำไมวันนี้มันก็กรอบ
ใช่ไหม
อืม
แม่ไม่กินเลยนะน่ะแม่ยังไม่ชิมเลยสักอันไม่ไม่แปรงฟันแล้ว
ลองชิมดู อืม
เสียบหลาย
อะไรคือแซบหลายแซบหลายแปลว่า
ก็คืออร่อยมาก แม่แม่ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า
ใช่
หนูเพิ่งสังเกตนั่นเนี่ย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพาคิน
น่าซื้อจังนะ
อ้าวที่ทำงานเขาเอามาขาย
พรุ่งนี้แม่ซื้อเอา
ยี่สิบ
สี่สิบบาท
มา พรุ่งนี้แม่ซื้อมาอีกใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง
ถ้าหมดก็ไม่ต้องซื้อมาโอเคไหม
มีรสอะไรบ้าง
มีเฉพาะรสแบบนี้
แล้วก็มีขนมอะไรอีกไหม
ไม่มี มีเฉพาะแบบนี้
เหรอในเซเว่นก็มีนะ แต่มันจะเป็นอันเล็กกว่านี้ หนูเคยซื้อมาแล้ว
เหรอ
ใช่
มันอันเดียวกันไหมเนี่ยรสชาติเดียวกันไหม
อันเดียวกัน อันเดียวกัน แต่ที่หนูซื้อมาจากเซเว่นมัน รสชาติมันดีกว่า
เอาเหรอ
อือฮึ
แสดงว่าอันนี้ของปลอม
ใช่
ใช่ไหม
อือฮึ
ถุงใหญ่ขนาดนี้
น้องคิน ใครเป็นอะไรอีก
เจ็บปวด
โอ้